อย่าให้การทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องชินชา เพราะนี่คือปัญหาใหญ่ของบ้านเมือง การใช้อำนาจที่ได้มาหรือการใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ในทางมิชอบ เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์ของผู้อื่น เพราะการเมินเฉยเท่ากับร่วมทุจริต
การทุจริตในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ปัจจุบันนี้เรื่องร้องเรียนที่เข้ามาที่ปปช.นราธิวาสนะครับ ส่วนใหญ่จะมีหลายหน่วยงานนะครับที่ที่มีสถิติในการ พบเห็นการร้องเรียนนะครับ ลำดับแรกๆนะครับจะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอันนี้จะเยอะที่สุดนะครับที่ที่ทางปปช.นราธิวาสเรา เราเรารับเรื่องไว้นะครับ ลำดับถัดมาก็จะเป็นหน่วยงานทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่มีการร้องเรียนกันเยอะนะครับ ทีนี้ประเด็นข้อร้องเรียนนะครับที่ที่พบเห็นพบมากนะครับก็จะเป็นพวกการจัดซื้อจัดจ้างนะครับการใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการนะครับ ประเด็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องการเอื้อประโยชน์ให้กับ ตนเองนะครับอย่างเช่นผู้มีอำนาจในการอนุมัติอย่างนี้นะครับมีการเอื้อประโยชน์การเข้าไปมีส่วนได้เสีย นะครับแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองด้วยนะครับพวกพ้องของตนเองด้วย
ประเด็นข้อร้องเรียนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่เป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การมีส่วนได้ส่วนเสีย และการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเอง นำมาสู่การทุจริตจนพบเห็นเป็นเรื่องปกติ โดยพบว่าหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบการทุจริตในเรื่องการจัดจ้างก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนต่างๆหรือแม้แต่การทุจริตเงินอุดหนุนของโรงเรียนเอกชน เช่นเดียวกันกับโครงการอาหารกลางวัน นมโรงเรียน ทางปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการตรวจสอบความถูกต้อง ซึ่งพบว่ามีความคลาดเคลื่อนในเรื่องเอกสารการเบิกจ่าย ซึ่งอาจจะส่อแววไปในทางทุจริตก็เป็นได้ รวมไปถึงการตรวจสอบการใช้รถยนต์ของทางราชการนำมาใช้ส่วนตัว ซึ่งมีการร้องเรียนมาโดยตลอด ขณะที่ปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสก็ไม่นิ่งนอนใจ ยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อให้เป็นไปอย่างถูกต้อง พร้อมๆไปกับการป้องปราม โดยการจัดอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เพื่อร่วมป้องกันการทุจริตไม่ให้เกิดขึ้น พบเห็นการทุจริตการประพฤติมิชอบ สามารถแจ้งร้องเรียนมาได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัด หรือแจ้งมาที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง